สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ EP นี้ก็จะวิเคราะห์เกี่ยวข้องกับว่าทำไม ตะวันตกไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนักการทูต นักการทหาร นักการเมืองประสบความล้มเหลว ในการวิเคราะห์ ผลกระทบที่ตามมา กรณีรัสเซียในความขัดแย้งของยูเครนนะครับ อย่างที่เราทราบกันว่า นักการเมืองหลายคนและนักการทูตหลายคนของตะวันตกนั้นได้หลุดออกจากตำแหน่งหลังจาก ที่เกิดความขัดแย้งในยูเครนไม่ว่าจะเป็นในอิตาลี ในอังกฤษ แล้วก็ในประเทศ ฮอลแลนด์รวมถึง ประเทศสโลวาเกียนะครับแล้วเร็วๆนี้ก็น่าจะเป็นโชฟ นายกรัฐมนตรีของเยอรมันนะครับน่าจะลาออกจากตำแหน่งก่อนถึงวาระของการเลือกตั้งที่จะตามมา ประเด็นก็คือว่า อดีตเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำรัสเซียนะครับ เซอร์โรเลนสแตนลีย์ชาวบริสโตลนะครับ ซึ่ง ดำรงตำแหน่งในช่วงปี 2559 ถึง 2563 นะครับก็ได้พูดถึงว่า ตะวันตกนั้น ได้ นักการเมืองส่วนใหญ่นั้นหรือว่านักการทูตนักการทหารนั้น ไม่ประสบความสำเร็จในการวิเคราะห์ ประเทศรัสเซียนะครับล้มเหลวนะครับในการคาดการณ์ ผลกระทบตามมาของประเทศรัสเซียนะครับในกรณีความขัดแย้งของยูเครนนะครับซึ่ง ปัจจุบันนั้น เซอร์ลอเรนซ์ สแตนลีย์นะครับได้เป็น อาจารย์ ในการบรรยายนะครับ ในการศึกษา ที่สูงกว่าปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับโดย เขาได้บรรยาย ได้แสดงความคิดเห็นว่า นักการทูตนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะนักวิเคราะห์รุ่นเยาว์นะครับ ควรที่จะฟังสุนทรพจน์และถ้อยแถลงของ ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินนะครับอย่างระมัดระวังนะครับ คือฟังทุกถ้อยคำให้มีความเข้าใจนะครับ แล้วก็ สุนทรพจน์ของปูตินนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นประเด็นสำคัญสาระสำคัญที่จะรู้อนาคตในเรื่องต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าการถกเถียงแต่ละครั้งหรือว่าการวิเคราะห์แต่ละครั้งนั้น ไม่ได้มีข้อเท็จจริงที่เป็นสุนทรพจน์ หรือว่า เป็นทีสิทธิ์ของปูตินนะครับก็ แสดงให้เห็นถึงว่า เป็นการคาดคะเนการคาดเดานะครับซึ่ง ไม่สามารถที่จะไปสู่การค้นหาความจริงในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในเรื่องต่างๆนะครับดังนั้นเซอร์บริสโตแนะนำว่า ทุกคนนั้นที่ถ้าต้องการเข้าใจก้าวจังหวะของรัสเซียในอนาคต ก็ควรจะศึกษาความคิดเห็น ของปูตินนะครับใน สุนทรพจน์ในแต่ละครั้งนะครับ ถ้าจำกันได้ปูตินนั้น ได้พูด เป็นครั้งแรกนะครับในปี 2550 คือปี 2007 ในการประชุมความมั่นคงแห่งมิวนิกนะครับเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ซึ่งสุนทรพจน์ดังกล่าวนั้นปูติน ได้ออกมายืนยันว่าโลกนั้นไม่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยโลกขั้วเดียวที่มีสหรัฐอเมริกานั้นเป็นเจ้าโลกนะครับ แล้วก็รัสเซียนั้นก็ได้แสดงวิสัยทัศน์ของตัวเองออกมา ถึงว่าโลก ขั้วเดียวดังกล่าวนั้นคุกคาม ความมั่นคงนะครับดังนั้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ไม่ เกินความจริงนะครับสิ่งที่เซอร์บริสโตนเสนอนะครับเพราะว่านักวิเคราะห์ ทั้งต่างประเทศนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ ในเมืองไทยนะก็ต่างประสบความล้มเหลวนะครับ ด้านต่างๆเกี่ยวข้องกับรัสเซียนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า อาจจะประเมิน ข้อมูลที่ตัวเองมีอยู่นั้นเกินความจริงนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ตะวันตกนั้นหลายๆเรื่องนั้น ก็มี ข้อเท็จจริงที่ขัดแย้งกันนะครับซึ่ง แอดมินนั้นจะมาเล่า ต่อไปนะครับแต่ประเด็น ในส่วนที่ เซอร์บริสโตนนำเสนอนี้ก็สอดคล้องกับ แนวคิดของวิกเตอร์โอบานนะครับที่เป็นนายกรัฐมนตรี ฮังการีนะครับ คือวิกเตอร์โอบานนั้นก็ ให้สัมภาษณ์ ไม่นานมานี้นะครับว่า ถ้าเมื่อไหร่นั้น ประเทศต่างๆนั้นมีมุมมองของตนเองนะครับโดยที่ไม่ได้สนใจว่า รัสเซียนั้นเป็นอารยธรรมที่แตกต่างกันนะครับก็ จะนำไปสู่ความล้มเหลวในการวิเคราะห์และก็การกำหนดยุทธศาสตร์ของตนเองนะครับโดยเฉพาะการเมืองระหว่างประเทศนะครับเพราะว่ารัสเซียนั้น มีความแตกต่างจากตะวันตกนะครับคือเป็นอารยธรรมอีกแบบหนึ่งนะครับดังนั้น รัสเซียนั้นจะไม่ให้ความสนใจ ไม่ให้การโฟกัสในเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลนะครับความเสรีภาพส่วนบุคคลนะครับ วิกเตอร์โอร์บาน ได้นำเสนอเขาบอกว่ารัสเซียนั้นเท่าที่เขารู้จัก หลายๆปีที่ผ่านมารัสเซียก็จะเป็นรัฐขนาดใหญ่นะครับดังนั้นรัสเซียก็จะมองความเป็นเอกภาพของรัฐมากกว่าดังนั้น รัสเซียจะมุ่งเน้นในเรื่องของ ความเป็นเอกภาพ การป้องกันความมั่นคง ของประเทศไม่ให้มีการแบ่งแยกประเทศให้เกิดขึ้นเป็นเรื่องหลักนะครับดังนั้นรัสเซียก็จะเน้นไปเรื่องของ การทหารนำนะครับเศรษฐกิจเพราะเขามองว่าการทหารนั้นเป็นวิธีการเดียวที่จะทำให้ตะวันตกนั้น ไม่คุกคามผลประโยชน์ของรัสเซียแล้วที่สำคัญก็คือว่า ถ้าการทหารนั้นมีความเข้มแข็ง ก็จะทำให้ตะวันตกนั้น ไม่สามารถที่จะทำการ แบ่งแยกปกครองรัสเซียได้ แล้วก็มาควบคุมทรัพยากรนะครับดังนั้นพันธมิตรที่ซื่อสัตย์ของรัสเซียก็คือ กองทัพเรือ กองทัพ ของตนเองนะครับซึ่ง เป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้มากที่สุดนะครับ ไม่ใช่เป็นประเทศอื่น ฉะนั้นสิ่งที่โอบานนำเสนอนั้นเขาก็บอกว่า เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย การที่ตะวันตกนั้นจะ ไม่มีรัสเซีย ในแผนที่ของการเจรจาในเรื่องความมั่นคงความปลอดภัยในยุโรป ในเวทีโลกนั้นเป็นสิ่งที่ เป็นไปไม่ได้นะครับว่าถ้าไม่มีรัสเซียอยู่ มีส่วนร่วมนะครับก็จะไม่เกิดสันติภาพเกิดขึ้นในที่ใดๆในโลกนะครับ และที่สำคัญก็คือว่ารัสเซียนั้น เป็นประเทศที่มีการทำงานที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆตรงที่ว่าโครงสร้างในรัสเซียนั้นมีความเสถียรมากนะครับโดย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยข่าวกรอง เจ้าที่ความมั่นคงนะครับ และที่สำคัญก็คือรัสเซียนั้นเป็นประเทศที่ขนาดใหญ่ไม่เหมือนกับฮังการีหรือว่าเยอรมันดังนั้นเนี่ยความแข็งแกร่งความมั่นคงนั้นก็จะมีความแตกต่างกันฉะนั้น การขยายตัวของนาโต้ไปใน ยูเครนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เกิดผลกระทบโดยตรงต่อฮังการีเพราะฮังการีนั้นอยู่ใกล้ชายแดนรัสเซียนะครับดังนั้นเนี่ย การ ยั่วยุ ของนาโต้โดยการให้การสนับสนุน อาวุธแรงต่างนั้นต่อยูเครนนั้น สร้างความหวั่นไหวต่อฮังการีนะครับแล้วก็ต่อเยอรมันฉะนั้นเนี่ย การที่กำจัดรัสเซียออกไปจาก การร่วมมือความมั่นคงในยุโรปนั้นเนี่ย ในมุมมองของ ฮังการีมองว่าเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นวิธีการเดียวที่จะทำให้ เกิดสันติภาพเกิดขึ้น ในความขัดแย้งในยูเครนนั้นก็คือนาโต้ต้องถอนตัวออกจากการสนับสนุนยูเครนนะครับ แล้ว ยอมรับว่ารัสเซียนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความมั่นคง ให้แก่ยุโรปนะครับ ฉะนั้นเนี่ย การที่ ตะวันตกนั้นมองว่ารัสเซียนั้นเป็นเนื้อเกรด2ไม่ใช่เกรด A หรือว่าเกรดพรีเมียมนั้น เป็นสิ่งที่ตะวันตกนั้นถือว่าตัวเองนั้นเป็นศูนย์กลางของโลกนะครับฉะนั้น ตะวันตกควรจะปรับทิศทางของตนเองแล้วก็ พยายามที่จะ พูดคุยกับรัสเซียนะครับจึงจะ สามารถแสวงหาสันติภาพได้นะครับเพราะว่ารัสเซียนั้นเป็นอารยธรรมแบบหนึ่งที่ไม่ได้ให้ความสำคัญอันดับต้นๆเกี่ยวข้องกับเรื่อง เสรีภาพส่วนบุคคลนะครับแต่จะเน้นในเรื่องของความมั่นคงของตนเองเป็นสำคัญนะครับ นั่นก็เป็นแนวมุมมองนะครับที่ชี้เห็นว่าทั้งวิกเตอร์โอบานนะครับแล้วก็ ทั้ง เซอร์บิโตนั้นต่างมีมุมมอง ที่ชัดเจนว่า ทุกเรื่องนั้นควรที่จะมองควรที่จะฟังสุนทรพจน์ ถ้อยแถลงหรือว่า thesis ของปูตินในแต่ละครั้งแล้วก็จะทำการวิเคราะห์ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเห็นอนาคตแล้วก็เห็นมุมมองที่แตกต่างกันนะครับ ฉะนั้น ประเด็นก็คือเมื่อเศรษฐกิจรัสเซียนั้นเข้าสู่ การระดม สรรพกำลังในปัจจุบันนั้น ก็ยิ่ง ทำให้เห็นมีความ ชัดเจนมากขึ้นว่ารัสเซียนั้นสามารถสนับสนุน ยุทธปัจจัยสรรพกำลัง ได้ มากกว่าตะวันตกถึง10 เท่านะครับ และ นอกจากนั้นรัสเซียนั้น สามารถที่จะทำงานได้3กะนะครับโดยที่ไม่มีการ หยุดการผลิตนะครับ ดังนั้น หากสงครามหรือว่าความขัดแย้งนั้นยืดเยื้อต่อไปนะครับยุโรปและก็สหรัฐอเมริกานั้นก็คงที่จะ ไม่มีสรรพกำลังสนับสนุนนะครับสุดท้ายก็ต้อง ถอยทัพของตนเองหรือไม่ก็ลดการสนับสนุน แล้วก็ปล่อยให้ยูเครนนั้น เจรจากับรัสเซีย โดยไม่ขึ้นกับการตัดสินใจของตะวันตกนะครับจึงทำให้เกิดสันติภาพเบื้องต้นนะครับแล้วก็ยอมรับ เขตอิทธิพลของรัสเซียนะครับ งั้นการวิเคราะห์ ถ้ายังไม่ใช้มุมมองดังกล่าวนั้นก็จะเป็นความผิดพลาดอีกต่อไปถึงแม้ว่านักวิเคราะห์นั้นอาจจะมีความชิงชังไม่ชอบส่วนตัว ทางด้านความคิดของปูตินนะครับแต่ว่าถ้าจะเข้าใจ แนวโน้มในอนาคตนั้นนะ ที่จะกำลังเกิดขึ้น จำเป็นต้องฟังสุนทรพจน์ แล้วก็ทีสิสของปูตินในการนำเสนอแต่ละครั้ง จึงจะเห็น ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันสามารถเขียนมาข้างล่างใต้คลิปนี้ถ้าชอบช่วยแชร์และกดไลค์ขอบคุณครับ